แม่หลวงเจ้าอหย่างเจ้า
เขากำลังแกะของฝากตื่นเต้นดีใจของฝากจาก FC ลูกบ้านแม่หลวงนีลำปางเปิดไปแอลเกาหลีมายังคิดถึงแม่หลวงมีของฝากหนักขนาดอันนี้นี่นี่ตื่นเต้นที่สุดคือแผ่นมาร์กหน้าแผ่นมาร์กหน้าหนักขนาดเลยนี่มีอย่างนะ
โห น่าขนาด
แผ่นมาร์กหน้าแบบเลมี่มันก็เลมอนเลมี่
เลมอน
เลมอนเลมี่ cucumber บะแตงอะโวคาโดแล้วก็มีอย่างแหมแต่แต่แต่มีช็อกโกแลตเต็มถุงนี่เลยนะแต่ว่ามีคนลักกินสองคนไผ่ไผ่คุณไผ่พอไผ่ลักกินไผ่ลักแกะไผ่ลักแกะก่อนเนี่ยมันได้รีวิวเตือเต็มถุงนี่นะเพื่อมาจะหู้คิมกำเหลือเกิงเดียวมีอันนี่นี่ของใครแล้วก็มีอันนี้เนี่ยนะสาหร่ายอบแห้งนี่เขาต้องจิ้มและอันนี้อย่างเนี้ย
อัลมอนด์หั่นหั่นเลย
อัลมอนด์อ๋ออัลมอนด์เออเออเดเออเดชาชาทีนมอัญชาอัลมอนด์เพื่อสุขภาพเดี๋ยวเขาจะต้องไปลองชงให้พอว่าเป็นจะได้ลองชงพอเนี่ยเขาลองชงพอไปอ่าเขาก็จะตัดอืมหุย
มันจะหนืดก็
นะอ๋อคล้ายๆคล้ายๆนมธัญพืชนั่นน่ะมันมีเนี่ยเม็ดทานตะวันเม็ดอันฟักทองอย่างยากาอัลมอนด์อย่างนี้มีนี่เอาจิ้มพอเหรออืมหอมขนาดหอมล้ำขนาดชานี่โอเคถูกใจนี่เขามาจิ้มสาหร่ายเกาหลีเนอะอันนี้เป็นสาหร่ายแบบแบบอบเป็นอย่างนี้นะเป็นอย่างพวกเขาต้องจิ้มพอถ้าเปิดหันแล้วว่าเขากินเปิดจะได้ดีใจอืม
เผ็ดก็
บะเพ็ดแต่เม็ดเม็ดนี่มันคืออย่างมันเหมือนเครื่องปรุงอย่างสักอย่างอะมันก็ว่าเค็มนะลำใดก็ขอบคุณพี่น้องลำปางพี่น้องลำปาง FC ลำปางนักๆนะเจ้าที่ไปแอลเกาหลีก็คิดถึงกันและ FC คนอื่นๆตัวเนอร์ FC ลูกบ้านแม่หลวงนี้กูคนติไปที่ไหนก็กึดเติงหาแม่หลวงนี้ซื้อของติดไม้ติดมือเอาของกินมาฝากคือให้จากผัวแม่หลวงนี้ผอมเนาะขอบคุณจะนักนะเจ้าติดสนับสนุนกันตลอดเจ้า